สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อที่ผมเพิ่ง turn กับคุณลูกค้าเข้ามานะครับที่มาเปลี่ยนเป็นล้ออัลติสตัวใหม่ขอบ16 นิ้ว นะครับลูกค้ายอมถอดนะครับล้ออัลติส GR Sport ออกนะครับลูกค้าเพิ่งเปลี่ยน ยางโอตานินะครับยางใหม่มานะครับใส่ได้ประมาณ3วัน นะครับถามว่าทำไมถึงถอดออกเพราะว่ามันกระด้าง นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับจุดประสงค์ในการใช้รถแต่ละท่านความชอบใจรสนิยมมันไม่เหมือนกัน บางท่านใส่17ได้ชอบกระด้างไม่เป็นไรบางท่านรับไม่ได้ นะครับก็เนี่ยผม turn ออกมานะครับมาทั้งชุดเลยใหม่ๆตัวนี้เป็นล้อแท้ นะครับล้อแท้ New Toyota Altis GR Sport ยางเป็นโอตานินะครับพอลูกค้าเพิ่งเบิกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูตุ่มยางก่อน นะครับใส่3วัน นะครับเป็นยังไงนี่เห็นไหมครับตุ่มลางๆ นะครับกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะตุ่มโอตานี้มันเล็ก นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยที่มือผมเนี่ยเห็นไหมครับตุ่มลางๆเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยพวกนี้ตุ่มลางเท่านั้นเลยเห็นไหมครับ วิ่งมานิดเดียว นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะ ล้อแท้เห็นไหมครับโลโก้โตโยต้าชัดเจน นะครับล้อแท้นะครับแล้วก็เป็นขอบ17กว้าง7นิ้วครึ่งนะครับตรงนี้ล้อรุ่นใหม่แล้วอันนี้ นะครับผม17กว้าง7นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ต40นะครับล้อผลิตบ้านเรานะครับ Made in Thailand นะครับผม ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าก็ หายากเหมือนกันนะครับสำหรับพี่ๆที่ซื้อมาแล้วไม่ถูกใจแล้วถอดออกเพราะส่วนใหญ่นะครับ ที่ผมเจอ นะครับก็คือจะอัพตั้งแต่ขอบเล็กขึ้นไปเรื่อยๆยันขอบใหญ่สุดเพราะมันจะมากับรุ่นท็อปเสมอ นะครับอันนี้จากขอบใหญ่สุดลงมาตัวเล็ก นะครับเพราะว่าใช้งานแล้วมันไม่ประทับใจคนเรามีความพอใจไม่เหมือนกัน นะครับตัวนี้ทั้งชุดผมขายราคาไม่แพงเพราะว่า turn มาก็ไม่แพงนะครับสนใจสอบถามได้ใส่ได้กับรถ Toyota Altis 5รู100นะครับวิทพิอุสโคลาเซต้าได้ทุกรุ่นนะครับที่ผมต้องบอก Altis 5รู100เพราะมันมีอัลติสตัวเก่า ที่มันมีขนาด4รูนะครับอันนั้นใส่ไม่ได้นะต้องเป็น5รูนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับผม ถ้ามาจากเส้นพระราม2เข้ามาในเทียนทะเลเนี่ยก่อนถึงร้านสังเกตร้านได้นะครับมันจะเป็นลายหมากรุกสีขาวแดง นะครับแล้วก็เต็นท์สีขาวแดงนะครับสังเกตง่ายเลยซอยเทียนทะเล21 200 เมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ